สวัสดีขอรับท่านผู้ชมพบกับ Fire Birds Attack กับผมสปายเช่นเคยนะขอรับ วันนี้จะมา cover เพลงหมดห่วงนะขอรับ ก็เดิมเป็นของตั๊กศิริพรนะขอรับ ซึ่งพี่โอมเขาก็ออกมาร้องในรายการ The Mark <laughs> ก็ ทรงผมนี้ที่ผมเดิมมันยาว เพราะมันร้อนเลยไปตัดให้มันไอ้นี่มันจะได้โล่งๆ จะได้ระบายได้ <laughs> คอมันจะได้ไม่ร้อน <laughs> ก็ตรงนี้มันปิดตาด้วยเลยไปซอยให้มันสั้นๆ ตัดให้มันสั้นนิดนึงพอที่แบบว่าพอจะได้มองเห็นนะขอรับ ก็ มาเริ่มกันดีกว่า cover เพลง <laughs> เสียงไม่เพราะหรือไงก็ขออภัยด้วยขอรับ อีกอย่างเสียงผมขึ้นจมูก ไม่รู้แก้ยังไง ใครรู้วิธีแก้ช่วยคอมเมนต์ใต้ล่างที <laughs> แต่อย่ายากนะ ไม่งั้นไม่ไหว เดี๋ยวตาย <laughs> ก็เรามาเริ่มกันเลยดีกว่า เพลงนี้มีชื่อว่าหมดห่วง พร้อมแรกกันเลย 1 2 3 <laughs> ก่อนที่เธอจะไปเป็นของคนอื่น เราจะคุยกันทั้งคืนจวบจนฟ้าสาง ตั้งแต่วันที่เราได้พบทุกเรื่องทุกอย่าง อย่าให้ตกให้ลงไปทุกอย่างในใจ ก่อนที่ดวงตะวันจะรุ่งพรุ่งนี้ไม่เจอแล้ว สิ่งที่มีก็แค่เพียงภาพความหลังยำภาพที่เธอกับเขาก้าวเดินจากฉันไป ปล่อยให้ความเจ็บร้าวใจทิ้งอยู่ที่ฉัน โปรดมองที่ตาฉัน มองให้ลึกลงไป เธอจะรู้ และจะเห็นแววตาอ้อนวอน ได้โปรดพูดความจริงให้ฉันได้ยินว่ารักเขาจริงก่อนที่จะไปให้ฉันได้ซึ้งได้ทราบอีกครั้ง ตอบมาฉันจะไม่ไปขวางทางใครไม่แค้นในใจเธอคิดยังไงเธอมีกันอะไรกับเขาหรือยัง ถ้ามีฉันก็คงต้องขอให้เธอและเขาโชคดีให้รักกันจริงเอาไว้พรุ่งนี้พรุ่งนี้บอกเขา บอกไปเล่าความจริงกับเรื่องของเราว่าเธอนั้นสิและฉันหมดห่วงแล้ว ก่อนที่ดวงตะวันจะรุ่งพรุ่งนี้ไม่เจอแล้ว สิ่งที่มีก็แค่เพียงภาพความหลังยัง ภาพที่เธอกับเขาก้าวเดินจากฉันไป ปล่อยให้ความเจ็บร้าวใจทิ้งอยู่ที่ฉัน โปรดมองที่ตาฉัน มองให้ลึกลงไป เธอจะรู้ และจะเห็นแววตาอ้อนวอน ได้โปรดพูดความจริงให้ฉันได้ยินว่ารักเขาจริงก่อนที่จะไปให้ฉันได้ซึ้งได้ทราบอีกครั้ง ตอบมาฉันจะไม่ไปขวางทางใครไม่แค้นในใจเธอคิดยังไงเธอมีอะไรกับเขาหรือยัง ถ้ามีฉันก็คงต้องขอให้เธอและเขาโชคดีให้รักกันจริงเอาไว้พรุ่งนี้พรุ่งนี้บอกเขา บอกไปเล่าความจริงกับเรื่องของเราว่าเธอนั้นสิรักฉันหมดห่วงแล้ว ได้โปรดพูดความจริงให้ฉันได้ยินว่ารักเขาจริงก่อนที่จะไปให้ฉันได้ซึ้งได้ทราบอีกครั้ง ตอบมาฉันจะไม่ไปขวางทางใครไม่คิดในใจเธอคิดยังไงเธอมีอะไรกับเขาหรือยัง ถ้ามีฉันต้องคงต้องขอให้เธอและเขาโชคดีให้รักกันจริงเอาไว้พรุ่งนี้พรุ่งนี้บอกเขา เล่า ความจริงกับเรื่องของเราว่าเธอนั้นสิรักฉันหมดห่วงแล้ว ก็ <laughs> เมื่อกี้ <laughs> ช่วงหลังๆนี่คืองงมาก อ่านไม่ทันเลย และอยากติดขัดด้วย ก็ คืออ่านไม่ทันเลยช่วงหลังๆติดขัดด้วยก็ขออภัยครับ ก็ วันนี้ลาไปก่อน บ๊ายบายขอรับท่านผู้ชม